สุดท้ายเราก็ได้ของมาจาก Sapphire Director ครับ เดี๋ยวจะไปลองรีวิวให้ดูด้วยตามนี้ว่าของเลย ขอบคุณนะครับ จากกระสามารถทำตรงนี้ได้
ทำให้คลื่นพลังงานเนี่ยเข้าร่างกายเราได้ถึง 30 เซน 30 เซนเนี่ยเป่าข้างหน้านี่ทะลุไปถึงข้างหลังเลยนะคะ ไปถึงกระดูก ไปถึงไขกระดูกเลย พอไขกระดูกกระดูกถูกกระตุ้นนะ ก็จะทำให้เกิดการสร้างสเต็มเซลล์ที่เป็นเซลล์ใหม่ๆด้วยค่ะ พอเวลาที่เราใช้เครื่องนะคะ แม้ว่าเราอายุมากขึ้นแต่เซลล์ใหม่ก็จะถูกกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ในทุกๆวันเลย ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เราใช้ Itera Care นะ เลือดไหลเวียนดี ปัญหาเส้นเลือดตีบแตกตัน ปัญหาโรคของความดันนะคะ หัวใจพวกนี้ค่ะ เราก็จะห่างไกลละ แล้วพอเวลาเราใช้เครื่องต่อเนื่องเซลล์ได้พลังงานเผาผลาญดี น้ำตาลในเลือดก็ลดลง ใครที่มีปัญหาเบาหวานนะ น้ำตาลในเลือดสูงๆนะคะ พอเราใช้เครื่องนี้ปุ๊บเซลล์กลับมาเผาผลาญดี ดึงเอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ น้ำตาลในเลือดเราก็ลดลงได้อย่างง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็ใครที่มีปัญหานะอักเสบปวดบวมแดงช้ำหรือว่ากล้ามเนื้อล็อกนะคะ เครื่องนี้จะช่วยลดการอักเสบได้ดีมากๆเลย จะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี แล้วก็เอาของเสียออกจากเซลล์ได้ดีนะคะ พอของเสียออกจากเซลล์ปุ๊บปัญหาอาการปวดเราก็ลดลงได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ใช้เครื่องแค่ 10-15 นาทีเนี่ยนะคะเหมือนกับเราไปนวด 40 ครั้งเลยนะคะ เหมือนกับเราไปครอบแก้วนะคะ ฝังเข็มเนี่ย10 ครั้งครอบแก้ว 20 ครั้งครัวซา30 ครั้งเลย แล้วก็ไม่เจ็บไม่อะไรเลยต้องมา test นะคะ สุดยอดมากนะคะ
โอเคที่ไหนครับที่เดอะสตรีท
ใช่ค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ
ชั้น 4
สนใจทางไลน์ตรงนี้นะครับ ทักมาครับ
จองคิวได้เลยค่ะ
พี่เขาให้มาแล้วก็เลยเอามาลองเล่นดู จริงๆแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปเข้าร้านอะไรนะ ร้านสันอะไรนะ ร้านคุณหมอพวกผิวพรรณก็ได้นะ ผมว่าเดี๋ยวตอนเดี๋ยวจบจากเนี้ยผมจะลองเล่นที่หน้าตัวเองเหมือนกัน ก็ดีดี เนี่ย เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับความใสใช่ไหมคือใช้อันนี้แหละ ร้อนร้อนอยู่ เนี่ย นี่ขนาดเปิดแอร์นะ เปิดแอร์24เลยนะ ร้อนหงิกเลยเหงื่อจะออกแล้วเนี่ยนี่ เห็นสีม่วงๆไหม มันไม่ใช่แค่คลื่นมันไม่ใช่แค่ใช้ความร้อนเปล่าปกตินะครับ แต่ว่ามันมีการเรื่องของการใช้ความถี่เข้ามาช่วย มันเหมือนคล้ายๆกับถ้าเรายิงเลเซอร์เห็นไหม การใช้เลเซอร์แบบเดียวกัน